ก็ปลูกขึ้นมาเพื่อต้านโควิดครับก็สถานการณ์ก็มีคนติดเชื้อเยอะครับแล้วก็มีคนรักษาหายเพราะฟ้าทะลายโจรก็เยอะครับ ประโยชน์ก็คือว่าได้เรียนรู้เกี่ยวกับทำยาสมุนไพรนี้ครับเพื่อที่ว่าออกไปก็นำไปใช้รักษาเกี่ยวกับพวกโรคไข้โรคโควิดอะไรพวกนี้ได้ครับเพราะว่ามัน มันก็เป็นตัวยาแบบว่ายาแก้ไอได้ครับแล้วก็บรรเทาการไข้ครับ ก็ประโยชน์ของมันก็ได้ช่วยเหลือคนที่เป็นโควิดครับ อย่างเช่นนักโทษในเรือนจำอะไรเงี้ยครับที่ว่าเขาไปหาหมอที่โรงพยาบาลไม่ได้ครับเขาก็ใช้ยาแคปซูลฟ้าทะลายโจรนี่รักษาอยู่ครับมันก็บรรเทาอาการได้ครับ
สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการปลูกกล้าของฟ้าทะลายโจรนะครับวิธีการปลูกของผมก็ผมจะวัดแปลงก่อนพอเราหลังจากวัดแปลงเสร็จเราก็อนุบาลกล้าที่เราได้มาสักไว้สักอาทิตย์หนึ่งครับแล้วค่อยเอาลงแปลงอีกทีตอนนี้เราจะลงแปลงก็เราจะขุดแปลงก่อนสักสองนิ้วเพื่อให้กล้าที่เราทำไว้ลงได้ครับแล้วก็ใช้ดินปลูกที่เราได้มาเอาปลูกลงอีกทีครับ ก็รดน้ำเช้าเย็นครับแดดไม่จะมากครับน้ำขังก็ไม่ได้ครับเพราะเขาไม่ชอบน้ำขังครับ วิธีการเก็บเกี่ยวก็รอให้ดอกสีขาวเขาออกก่อนแล้วก็วัดมาสักคืบหนึ่งครับแล้วก็ตัดต้นต้นหนึ่งจะใช้ได้ประมาณสามครั้งครับผมแล้วก็รอให้เม็ดถ้าได้เม็ดแก่เข้ามาแล้วก็จะไปทำพันธุ์อีกรอบหนึ่งครับ
ก็เอามาล้างน้ำครับแล้วก็เด็ดใบครับเด็ดใบเสร็จแล้วก็เอาไปล้างน้ำอีกรอบนึงครับแล้วก็เอาไปตากแห้งครับของเราของเราจะใช้แต่ใบครับเพราะว่าในใบมีตัวยาเยอะกว่า
ครับหลังจากที่เราได้นำใบใบไปล้างและตากแล้วครับพอเรามันพอมันแห้งแล้วครับเราก็จะเอามาใส่ตะแกรงแล้วเอาเข้าตู้อบลมร้อนครับเพื่อไล่เพื่อกันรากับไล่ความชื้นออกครับใช้เวลาประมาณ สิบห้าถึงสามสิบ นาทีความร้อนอยู่ที่ เก้าสิบ องศาครับ หลังจากที่เราอบเสร็จแล้วนะครับเราได้ใบฟ้าทะลายโจรที่แห้งกรอบแบบนี้ครับจากนั้นเราก็จะนำมาใส่เครื่องปั่นครับ เพื่อปั่นฟ้าทะลายโจรให้มันเป็นผงละเอียดจนมีลักษณะเหมือนผงแป้งครับ
เอาผงที่ร่อนได้แล้วเราก็ต้องเอามาใส่แคปซูล แล้วเกลี่ยให้มันเต็มครับ หลังจากอัดแคปซูลให้แน่นแล้วเราก็จะทำการปิดฝาแคปซูลครับ แล้วก็มาใส่กระปุก
ครับ ก็สำหรับผลิตภัณฑ์สมุนไพรดงโจรของเรานะครับ หลังจากที่ได้รับการรับรองในการตรวจหาเรื่องของคุณค่าทางยาเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็ได้ต่อยอดในการนำไปใช้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการรับประทานเอง หรือว่าการนำไปสนับสนุนกิจกรรมในพื้นที่ต่างๆ ที่ล่าสุดเนี่ยเราถวายพระคุณท่านในส่วนของพระสงฆ์ที่มาสนับสนุนกิจกรรมของเด็กและเยาวชนไปเพื่อใช้ในการดูแลสุขภาพของท่านนะครับ เป้าหมายต่อไปของเราก็คงเป็นเรื่องของการผลิตให้ได้มาตรฐาน มากกว่านี้รวมถึงการทำกำลังการผลิตให้เสถียรมากขึ้น เพื่อที่จะได้ขอมาตรฐานจากองค์การอาหารและยานะครับ ก็เป็นตัวอย่างเป้าหมายของเราในโอกาสต่อไปนะครับก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับเด็กๆและเยาวชนของศูนย์ฝึกและอบรมเด็กและเยาวชนชายบ้านอุเบกขาด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมในส่วนของสมุนไพรดงโจรผลิตภัณฑ์ของเรานั้นนะครับ ขอยืนยันว่าใช้แล้วมีประโยชน์ สามารถทำให้ท่านนั้นมีสุขภาพแข็งแรงนะครับ ในเรื่องของการป้องกันอาการเจ็บป่วยจากโควิดก็ดี หรือว่าการแก้ไอการเจ็บคอ หรือว่าอาการร้อนในฝากไปด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากไปด้วย